บิ๊กซีสวัสดีครับบิ๊กซีสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้านะที่เดินนะครับช้อปปิ้งนะอยู่ในห้างนะครับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะสาขาอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับ ขอต้อนรับคุณลูกค้านะครับเข้าสู่บูธจัดกิจกรรมดีๆนะครับจากทางนิยมยีน นำสินค้านะครับมาจัดรายการโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยวันนี้นะครับอยู่ด้วยกับผมนะตะนครินทร์นะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าจ๋าซื้อ1ตัวนะครับฟรี1ตัววันนี้นิยมยีนของเรานะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าจ๋าตั้งใจฟังนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับซื้อ1ตัวคุณลูกค้าจ๋าแถมให้คุณลูกค้าอีก1ตัวกันไปเลยในราคาที่เท่ากันนะครับคุณลูกค้าจ๋าหรือต่ำกว่านั่นเองเนาะแวะดูแวะชมนะครับนาทีทองในถูกรอบนี้รอบ 11 นาฬิกาโดยประมาณคุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะครับมีแผนนะอยากจะซื้อกางเกงยีนอยู่แล้วอยากจะซื้อเสื้อแจ็คเก็ตอยู่แล้วคุณลูกค้าจ๋าเรียนเชิญเข้ามานะครับเรียนเชิญเข้ามาแบบเร่งด่วนเลยมาก่อนบอกเลยนะครับคุณลูกค้าจ๋ามีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับมา ช้าโบบีโบบีนะครับ รอบนี้คุณลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยซื้อ1ฟรี1นะครับ เลือกดูก่อนได้จ้ะพี่จ๋าจับดูเนื้อผ้าของเราก่อนได้นะครับนิยมยีนของเรานะผลิตจากนะครับกระบวนการนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพทั้งนั้นนะคุณลูกค้าจ๋ายังสร้างแบบยีนที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทยรวมไปถึงนะครับเนื้อผ้าให้ความสัมผัสนุ่มยืดหยุ่นนะครับกระชับทรงระบายอากาศได้ดีมากๆเลยโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าดีๆแบบนี้จัดว่าดีนะครับจัดว่าเด็ดนะจัดว่าทำถึงจริงๆ สำหรับนิยมยีนของเรานะครับเป็นแบรนด์สินค้าของคนไทยนะครับเราจึงเข้าอกเข้าใจนะในสรีระของคนไทยเป็นอย่างดีเลยเราจึงตัดเย็บนะครับและออกแบบนะเพื่อรองรับสรีระของคนไทยและคนเอเชียนะครับก่อนที่เราจะตัดเย็บและออกแบบนะครับเรามีการฟังคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋ารับรองเลยนะคุณลูกค้าซื้อไปแล้วจะได้สวมได้ใส่นะครับพอเหมาะพอตัวคุณลูกค้าเลยโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าดีๆแบบนี้ถือว่าคุณลูกค้านะครับโชคดีมากๆเลยนะครับนิยมยีนของเราใส่ใจคุณลูกค้ามากๆเลย เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้เลยนะไม่ว่าคุณลูกค้าเองนะครับจะอยู่จุดไหนในห้างแห่งนี้นะครับเพียงคุณลูกค้านะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้คุณลูกค้าจ๋าสนอกสนใจในโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนแวะดูก่อนได้เลยนะครับแวะชมแวะเลือกนะโอกาสดีในช่วงนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจ๋าอย่ารีรอนะครับอย่ารอช้านะผ่านมาเจอวันนี้นะครับเท่ากับคุณลูกค้านะครับโชคดีนะ10 เท่านะครับ100 เท่า1,000 เท่ากันทีเดียวกับโปรโมชั่นสุดพิเศษดีๆแบบนี้แวะดูก่อนได้เลยนะครับแวะทดลองสวมทดลองใส่กันก่อนได้ไม่ซื้อไม่หาวันนี้ไม่เป็นไรนะครับคุณลูกค้าจ๋าแวะมาดูสินค้าจากทางนิยมยีนก่อนเราก็ดีใจแล้วนะครับ โอ้โหสวัสดีคุณพี่สุดหล่อด้านนี้เลยสวัสดีคุณพี่สุดหล่อด้านนี้เลยนะครับสำหรับนิยมยีนตอนนี้จัดราคาโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับซื้อ1ตัวคุณลูกค้าจ๋าฟรี1ตัวนะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยทุกรุ่นทุกแบบนะครับไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลยคุณลูกค้าจ๋าโอกาสดีทางแบบนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้จัดว่าดีจริงๆนะครับ หลายคนนะครับซื้อไปครั้งก่อนคุณลูกค้าจ๋าโอ้โหหลายคนมาช้อปปิ้งกับเราไปครั้งก่อนนะครับซื้อไปในราคา1ตัวนะครับในราคาเต็มนะครับยังไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยแต่วันนี้คุณลูกค้าจ๋าผ่านมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับในราคาสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าจ๋าสามารถเลือกช้อปปิ้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถเลือกช้อปปิ้งเพิ่มเติมได้เลยคุณพี่จ๋าซื้อ1แถม1ด้านนี้เลยนะครับซื้อ1แถม1ได้เลยโอ้โหราคาสุดพิเศษเลยเริ่มต้นกันที่990 บาทคุณลูกค้าจ๋าได้กลับบ้านทันทีนะครับถึง2ตัวกันไปเลยไม่มั่นอกมั่นใจคุณลูกค้าจ๋าทดลองสวมทดลองใส่กันก่อนได้หรือคุณลูกค้าท่านไหนนะครับไม่อกมั่นใจกว่านั้นนะครับคุณลูกค้าจ๋าสามารถวัดที่ของคุณลูกค้าได้ก่อนเบื้องต้นหรือคุณลูกค้าอยากจะวัดไซส์นะครับด้วยสายวัดเรามีบริการสายวัดให้คุณลูกค้านะครับอยู่ที่เสาราคาทุกเสาเลยคุณลูกค้าสามารถนะครับหยิบจับวัดตรงเกงหรือวัดในส่วนของเอวของคุณลูกค้าได้เลยเนาะโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าจัดหนักจัดเต็มแบบนี้จัดว่าดีจริงๆนะครับจัดว่าเด็ดมากๆเลยสวัสดีคุณพี่สุดสวยนะครับหุ่นดีเซ็กซี่โอ้โหต้องจัดนิยมยีนแล้ววันนี้ คุณพี่จ๋าซื้อไปครั้งก่อนเป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาซื้อซ้ำใช่ไหมจ๊ะโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยเนาะโอ้โหเนื้อผ้าให้ความสัมผัสนุ่มใช่ไหมพี่ยืดหยุ่นเนาะกระชับทรง จะเดินจะวิ่งโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าสะดวกสบายมากๆเลยโอ้โห ดีๆแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าจัดแบบพี่คนนี้ได้เลยจัดแบบพี่คนนี้ได้เลยนะครับคุณผู้หญิงด้านหน้าคุณลูกจ๋าด้านหน้าได้เลยนะครับโอ้โห990 บาทซื้อ1ตัวฟรี1ตัวได้เลยโอ้โหคุณพี่สุดสวยจัดเลยพี่ ซื้อตามได้เนาะ หลายคนนะครับคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนะซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะครับบอกว่าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะยังไม่เคย มาเปิดประสบการณ์ใหม่กับทางนิยมยีนเลยนะครับยังไม่เคยซื้อไปลองไปสวมนะครับเรียนเชิญมาเปิดประสบการณ์ใหม่กับทางนิยมยีนเลย โปรโมชั่นนะครับนาทีทองนาทีถูกนะครับเหลืออีกประมาณ14 นาทีเท่านั้นนะครับกับโปรโมชั่นช่วงโปรแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะอยากจะได้กางเกงยีนนะครับเรียนเชิญได้เลยนะไม่ว่าคุณลูกค้านะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับด้านหน้าด้านในเรียนเชิญนะครับที่บูธกิจกรรมดีๆนะครับจากทางนิยมยีนตั้งอยู่ที่ลานโปรโมชั่นนะครับในส่วนของกลุ่มของเสื้อผ้าเลยวันนี้แวะดูก่อนได้จ้ะพี่จ๋าแวะชมนะครับแวะเลือกกันแบบจุใจกันได้เลยโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนะครับสำหรับนิยมยีนของเราการันตียอดขายมากกว่าหลายล้านตัวไปแล้วคุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะครับสนอกสนใจเรียนเชิญได้เลยนะครับ มาลงรายละเอียด detail กันบ้างคุณลูกค้าจ๋ามาลงรายละเอียด detail กันบ้างโอ้โหกระบะแรกเลยคุณลูกค้าจ๋า กางเกงยีนของคุณผู้หญิงนะครับทรงขาเดฟนะโอ้โหสวยๆเท่ๆเก๋ๆนะครับเหมือนในหุ่นเลยหรืออยากจะได้สวยกว่าในหุ่นนะครับมีในกระบะให้คุณลูกค้าเลือกอีกมากมายกันเลยทีเดียวยังมาพร้อมกับสีให้คุณลูกค้าด้วยนะครับไม่ว่าส่วนของสีดำสียีนเข้มสียีนฟอกโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนะจัดว่าดีจริงๆนะครับจัดว่าเด็ดนะสวยๆเท่ๆเก๋ๆนะครับเหมือนในหุ่นเลยในส่วนของเอวนะครับจะไม่ยืดมากนะครับจะกระชับพอดีเลยในส่วนของ สะโพกนะครับจะกระชับพอดีเลยนะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋า ในส่วนของขานะครับ เวลาคุณลูกค้าสวมใส่นะขาคุณลูกค้าจะดูเรียวยาวนะครับ มาพร้อมกับสีคุณลูกค้าเลือกมากมายเลย ใส่แล้วนะครับ ช่วยลูกค้านะเก็บหุ่นพังหุ่นได้เป็นอย่างดีเลย ใส่แล้วจะออกมาสวยเหมือนคุณแพรวนะแบบนี้เลย
โอ้ย มันไอ้นี่มือ ซื้อแต่ถุงมัน
<laughs> แพรวสวยมาก แพรวทำดีทำถึง แพรวทำจึ้งจริงๆลูก คุณลูกค้าจ๋าเห็นอย่างบองหัน แวะดูแวะชมนะครับ โอ้ด้านนี้เลยคุณพี่ สวัสดีคุณพี่นะครับที่เข้ามาใหม่เลย สวัสดีคุณพี่ที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ วันนี้มาเป็นแก๊งเป็นหมู่คณะเลยคุณลูกค้าจ๋าหารกันแชร์กันได้เลยนะครับ ในราคาสุดพิเศษเลย ซื้อ 1 ตัวฟรี 1 ตัวคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนะ จัดว่าดีจัดว่าเด็ดนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ มาเป็นแบบ feel แฟนเนาะมาเป็นแบบ feel แฟนนะครับคุณลูกค้าจ๋าอยากจะได้ส่วนของผู้ชาย 1 ตัวได้ ผู้หญิง 1 ตัวได้นะครับ หรือจะจัดคนละคู่โอ้โหเรายิ่งแบบโอ้โหดีใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจ๋าจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับโอ้โหนาทีทองในถูกรอบนี้คุณลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เหลืออีกประมาณ 10 เท่าไหร่นะเหลืออีก 12 นาทีคุณลูกค้าจ๋า12 นาทีเท่านั้นเรียนเชิญคุณพี่ด้านนี้เลย คุณพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับ ด้านนี้เลยคุณพี่จ๋า โอ้โห คุณพี่ด้านนี้เอากระบะผู้ชายด้านนี้ครับผู้ชายด้านนี้เลยกางเกงยีนผู้ชายด้านนี้ใกล้ๆผมนี่โอ้โหคุณลูกค้าจ๋าอยากจะได้เป็นไซส์ไหนคุณพี่ อยากจะได้ไหนเป็นไซส์ดีไซส์ไหนดี โอ้โหคุณพี่หุ่นดีแบบนี้เซ็กซี่แบบนี้หุ่นหล่อๆแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าไซส์ M แน่นอนเนาะกะด้วยสายตาแล้วคุณลูกค้าสาว มันลองก่อนได้นะกองก่อนได้อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมเนาะต้องลองก่อนลองก่อนแต่ผมด้วยประเมินด้วยสายตามาแล้วเนาะ แวะดูแวะชมนะครับแวะดูแวะชมนั้นนาทีทองในถูกรอบนี้คุณลูกค้าจ๋าไม่ว่าส่วนของกางเกงยีนขาสั้นนะครับกางเกงยีนขายาวขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับรวมไปถึงกางเกงผ้าชิโน่โอ้โหคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ยังมีในส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตโอ้เสื้อผ้าแฟชั่น กางเกงทำงานของผู้หญิงนะครับโอ้โหมีมากมายหลากหลายคอลเลคชันให้คุณลูกค้าเลือกเลยวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยจากทางยมยีนซื้อ1ตัวคุณลูกค้าจ๋าฟรี1ตัวนะครับ ลองสวมลองใส่กันก่อนได้เลยลองสวมลองใส่กันก่อนได้เลยนะครับ โอกาสดีทางแบบนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้จัดว่าดีนะครับจัดว่าเด็ดนะจัดว่าจึ้งจริงๆ คุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนะคุณลูกค้าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปคุณลูกค้าจะต้องรออีกยาวนานมากๆเลยนะครับกว่าโปรโมชั่นดีแบบนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจ๋าผ่านมาเจอวันนี้ คุณลูกค้าต้องรีบคว้าโอกาสดีๆแบบนี้ไว้เลยคว้าโอกาสดีๆแบบนี้ไว้เลยนะครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าหลายคนวันนี้หยุดงานนะจ๊ะพี่จ๋าหลังจากที่คุณลูกค้านะครับทำงานมาเหน็ดเหนื่อยนะครับทั้งสัปดาห์เลยทั้งสัปดาห์นะครับคุณลูกค้าจ๋า วันนี้นะครับกำลังมองหาของขวัญให้ตัวเอง หรือส่วนของมองหาเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักอยู่นะครับคุณลูกค้าจ๋าแนะนำเลยวันนี้นิยมยีนนะครับซื้อ 1 ตัวคุณลูกค้าจ๋าฟรี 1 ตัวนะครับทุกรุ่นทุกแบบเลย ทุกรุ่นทุกแบบนะครับชนิดของแถมต้องเท่ากับราคาชนิดสินค้าที่คุณลูกค้าซื้อ หรือต่ำกว่าจ้ะพี่จ๋า มาเลยนะครับ มาเลยด้านนี้คุณพี่จ๋าด้านนี้เลย โอ้โห หน้าที่ทองในถูกนะครับ จัดหนักจัดเต็มได้เลย ตอนนี้ซินิยมยีนของเราคึกคักมากเลย ของคุณผู้หญิงด้านนู้นเลยพี่กางเกงผ้าชิโน่ด้านนี้ได้เลย กางเกงผ้าชิโน่ด้านนี้ได้เลย โอ้โห มาดูรายละเอียดของในส่วนของกางเกงผ้าชิโน่กันบ้าง กางเกงผ้าชิโน่นะครับโอ้โหสีสันสวยงามเลยกางเกงผ้าสีนะคุณลูกค้าจ๋าไม่ว่าส่วนของนะ สีครีมนะครับน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับ สีส้มอิฐ สีเขียวขี้ม้า สีน้ำเงินนะครับ สีแดง สีแดงเลือดหมู โอ้สีครีม โอ้คุณลูกค้าจ๋าไล่กันไม่หมดเลยนะ บอกเลยคุณลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงผ้าชิโน่นะครับ เนื้อผ้านะให้ความสัมผัสนุ่ม ยืดหยุ่นนะครับ กระชับทรงระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับ เวลาคุณลูกค้าสวมใส่นะครับ อยู่ท่ามกลางแดดนะ คุณลูกค้าจะไม่รู้สึกระคายเคืองผิวเลย บอกเลยคุณลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงผ้าชิโน่บอกเลยนะครับ จัดว่าดีจริงๆนะครับ จัดว่าเด็ดมากๆเลย ในสื่อโซเชียลนะครับ ไม่ว่าส่วนของ YouTube TikTok Facebook คุณลูกค้าจ๋ากระแสดีมากๆเลย แวะดูแวะชมนะครับ แวะดูแวะชมกันได้เลยนะ โอกาสดีทองแบบนี้ โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะได้กางเกงยีนตัวใหม่นะครับ อยากจะได้เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่ เรียนเชิญนะครับที่บูธกิจกรรมดีๆนะครับจากทางยมยีน วันนี้นะครับนำมาฝากบัตตอนนะครับ พี่น้องชาวอุบลนะครับกับราคาสุดพิเศษเลย กับราคาสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าจ๋าซื้อ 1 ตัวฟรี 1 ตัวได้เลยนะครับ ทดลองสวมทดลองใส่กันก่อนได้ ทางนิยมยีนของเรานะครับ อนุญาตให้คุณลูกค้านะครับ ทดลองสวมทดลองใส่ได้ทุกตัวเลย โอ้โห ได้ทุกตัวเลยคุณพี่จ๋า มีเท่าไหร่ใส่กันให้หมดเลยคุณลูกค้าจ๋ามีแรงเท่าไหร่วะวันนี้เราให้ลองได้ทุกตัวเลย คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าทดลองสวมทดลองใส่เสร็จแล้วนะครับ คุณลูกค้าอยากจะส่องกระจก อยากจะหมุนซ้ายนะครับ อยากจะหมุนขวา อยากจะอัดวิดีโอนะครับ ให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่จ้ะพี่จ๋าเรียนเชิญเข้ามานะครับเรียนเชิญเข้ามาแบบเร่งด่วนเลย โอ้โหมาแนะนำกันเวลาคุณลูกค้าเข้ามาเลือกช้อปปิ้งในบูธกิจกรรมดีจากทางยมยีนะครับ คุณลูกค้าสังเกตที่ป้ายราคาได้เลยนะครับ จะมีตัว ราคาบอกอยู่นะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็อยากจะวัดไซส์นะครับ เรามีบริการสายวัดให้คุณลูกค้านะครับ อยู่ที่เสาป้ายราคาทุกเสาเลย คุณลูกค้าอยากจะได้ แบบไหนนะครับ อยากจะได้เป็นส่วนของกางเกงยีน คุณผู้หญิงนะครับ แยกเป็นสัดส่วนให้คุณลูกค้าเลยนะ กระบะใครกระบะมาเลยวันนี้ หรือจะเป็นส่วนของกางเกงผ้าชิโน่โอ้ก็คนละกระบะเลยคุณพี่ ด้านนี้เลย กางเกงยีนผู้ชายด้านนี้ โอ้โห แยกเป็นสัดส่วนให้คุณลูกค้า แบบเอาให้คุณลูกค้าแบบเลือกกันง่าย ๆ เลย แวะดูแวะชมนะครับ แวะดูแวะชมกันได้เลย นาทีทองในถูกรอบนี้คุณลูกค้าจ๋าจัดว่าดีจริง ๆ จัดว่าเด็ดมากๆเลยนะครับ มาก่อนบอกเลย มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ มาช้าสินค้าไซส์ที่คุณลูกค้าต้องการ แบบที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ อาจจะไม่พอนะ นาทีทองในถูกรอบนี้คุณลูกค้าจ๋ารอบ 11 นาฬิกานะครับเหลืออีกประมาณ 7 นาทีสุดท้ายท้ายสุดนะครับเหลืออีก 7 นาทีสุดท้ายท้ายสุดนะครับคุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ในขณะนี้ ยังสามารถ มาตอนนี้ก็ยังทันนะครับสามารถมาตอนนี้ก็ยังทันนะในราคาสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าจ๋ามาจัดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ มาใหม่ยังเลือกได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังเลือกอยู่ในขณะนี้ที่กำลังเลือกอยู่ในขณะนี้นะครับถูกอกถูกใจแล้วนะครับแนะนำคุณลูกค้านะพาดที่บ่าไว้ก่อนเลยพาดที่บ่าไว้ก่อนนะครับพาดที่แขนไว้ก่อนได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าจัดว่าดีจริงๆนะครับจัดว่าเด็ดมากๆเลยโอ้โหสวัสดีคุณพี่ชายทั้งสองท่านวันนี้มองหาเป็นกางเกงยีนรุ่นไหนดีพี่กระบอกเล็กหรือกระบอกใหญ่ครับ หรือจะเป็นส่วนของกางเกงผ้าชิโน่มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยนะหรือจะเป็นส่วนของคุณลูกค้าจ๋ากางเกงแฟชั่นกางเกงทรงบอยแต่งขาดโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตคุณพี่รับตัวไหนดีคะ โอ้โห วันนี้อยากได้เสื้อแจ็คเก็ตใช่ไหมครับโอ้โหหน้าหนาวเนาะบ้านเราเริ่มจะเย็นลงแล้วต้องมีเลยเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ตก็1แถม1เช่นกันคุณพี่ ลองสวมลองใส่ได้นะครับโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยรุ่นนี้ รุ่นขายดีนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนักร้องดาราคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยใส่กันตรึมใส่กันตรึมคุณลูกค้าจ๋าสังเกตได้เลย เลื่อนฟีด TikTok ดูคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยนะ คนใส่เสื้อนิยมยีนเยอะมาก แวะดูแวะชมนะครับแวะดูแวะชมกันเลยคุณพี่ด้านนี้เลยคุณพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับมองหากางเกงยีนใช่ไหม วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับอยากจะได้กางเกงยีนตัวใหม่เรียนเชิญนะครับกับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยวันนี้โอ้โหคุณลูกค้าจ๋า มาลงรายละเอียด detail ในส่วนของกางเกงยีนของผู้ชายกันบ้างโอ้โหใกล้ๆแบบผมเลยใกล้ๆแบบนี้เลย สวยๆเท่ๆเก๋ๆนะครับเหมือนในหุ่นนะเหมือนในหุ่นเลย กางเกงยีนของผู้ชายนะครับเอวจะไม่สูงมากเอวจะไม่ต่ำมากนะครับจะเป็นเอวกลางๆนะครับคุณลูกค้าจ๋า มาพร้อมกับช่องใส่ กระเป๋าด้านหน้า2ใบกระเป๋าด้านหลังอีก2ใบนะครับยังมาพร้อมกับช่องใส่เหรียญอีก1ช่องเป็นงานซิปทองเหลืองคุณลูกค้าจ๋าใช้งานได้ดีกว่าซิปทั่วไป หลายเท่าเลยคุณลูกค้าจ๋ามาส่วนของมีช่องร้อยเข็มขัดให้คุณลูกค้าด้วยแล้วก็เป็นงานป้ายหนังนะจ๊ะพี่จ๋านิยมยีนแบบ original เลยโอ้โหคุณลูกค้าจ๋า รายละเอียดแบบนี้จัดว่าดีจริงๆนะครับจัดว่าเด็ดมากๆเลยในส่วนของความยาวของขานะครับจะอยู่ที่39นะครับถึง41นะในส่วนของปลายขานะครับจะอยู่ที่ 6.5 นะครับถึง8นะครับคุณลูกค้าจ๋า มีทั้งเฟดหน้ามีทั้งเฟดหลังนะครับคุณลูกค้า ในส่วนของสีคุณลูกค้าจ๋ามีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยวันนี้ไม่ว่าส่วนของสีดำนะครับสียีนเข้มสียีนฟอก Super Black Midnight สีฟอกไบโอสนิมแดงขัด fade หน้า fade หลังมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าจ๋าตั้งใจฟังนะครับจากราคาป้ายปกติคุณลูกค้าแอบดูน้องราคาน้องได้เลยนะครับ 1,180 บาทวันนี้จัดจำหน่ายกันเพียงแค่ คุณลูกค้าจ๋าตั้งใจฟังนะครับ990 บาท990 บาทมีหนำซ้ำคุณลูกค้าจ๋าแถมให้คุณลูกค้าฟรีอีกได้1ตัวเลยเลือกเอาเลยคุณลูกค้าจ๋า ในราคาที่เท่ากันนะครับหรือต่ำกว่านะซื้อ1ตัวคุณลูกค้าจ๋าฟรี1ตัวนะครับ ตัวของแถมนะครับต้องเท่ากับราคาชิ้นสินค้าที่คุณลูกค้าซื้อนะครับหรือต่ำกว่านะ เรียนเชิญนะครับสนใจในส่วนของกางเกงยีนไหมจ๊ะซื้อ1ตัวฟรี1ตัวได้เลยนะครับนาทีทองในถูกรอบนี้จัดว่าดีจริงๆนะครับจัดว่าเด็ดมากๆเลย โปรโมชั่นนะครับนาทีทองนาทีถูกเหลือ3นาทีสุดท้ายท้ายสุดของรอบโฟนนะครับเหลือ3นาทีสุดท้ายท้ายสุดของรอบโฟนคุณลูกค้าท่านไหนนะครับสนอกสนใจเดินมาตอนนี้ยังทันนะครับเดินมาตอนนี้ก็ยังสามารถเลือกช้อปปิ้งต่อได้นะครับคุณลูกค้าจ๋าในราคาสุดพิเศษเลย แวะดูก่อนนะพี่นะแวะชมก่อนนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ได้ส่วนของกางเกงยีนไปแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของนิยมยีนของเรายังมีส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตนะครับกางเกงทำงานของผู้หญิงนะครับทรงเกาหลีเนาะเกาหลีเกาใจว่าอย่างนี้เนาะในส่วนของเสื้อผ้าแฟชั่นโอ้คุณลูกค้าจ๋ามีมากมายหลากหลายวันนี้พร้อมคุณลูกค้าให้คุณลูกค้าเลยรักในการแต่งตัวสไตล์ยีนนะครับคุณลูกค้าจ๋าเรียนเชิญที่บูธกิจกรรมดีๆจากทางนิยมยีนเลย แวะดูแวะชมนะครับนาทีทองในถูกรอบนี้จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้คุณลูกค้าจ๋าเรียนเชิญได้เลยนะเรียนเชิญเข้ามานะครับเรียนเชิญเข้ามาแบบรวดด่วนเลย โอ้โหด้านนี้คุณพี่ด้านนี้เลย กางเกงยีนของผู้ชายด้านนี้เลยคุณพี่จ๋า สุดหล่อได้เลย ชอบแบบไหนชอบแบบไหน อ๋อชอบสีวินเทจโอ้ได้เลยนี่ไง สีวินเทจด้านหน้าเลยคุณลูกพี่จ๋า สวยๆได้เก๋ๆนะครับแบบนี้เลย ไซส์ไหนดีคุณพี่ โอ้โหคุณลูกค้าจ๋า ไซส์32รุ่นขายดีเลย ไซส์ขายดีที่สุด เดี๋ยวให้ทีมงานหาให้นะจ๊ะเดี๋ยวให้ทีมงานหาให้เลย32นะครับ32นะทีมงานช่วยหาให้หน่อยเร็วโอ้โห นี่ไงทีมงานมาแล้ว แวะดูแวะชมนะครับแวะดูแวะชมได้เลยคุณพี่ด้านนั้นเลยคุณพี่จ๋าด้านนั้นเลยครับในส่วนของกางเกงผ้าชิโน่มีนะจ๊ะพี่จ๋า สวยๆเท่ๆเก๋ๆเลยวันนี้จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ กางเกงทรงบอยแต่งขาดมีจ้ากางเกงทรงบอยแต่งขาดมีนะครับ จัดหนักจัดเต็มได้เลย โอ้โหสวัสดีคุณพี่ด้านนี้นะครับคุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะชมนะครับนาทีทองในถูกสำหรับนิยมยีนซื้อ1ตัวคุณลูกค้าจ๋าฟรี1ตัวนะครับคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ทุกท่านเลยสวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ทุกท่านเลยนะครับนาทีทองในถูกคุณลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ซื้อ1ตัวฟรี1ตัวได้เลย ช่วงนี้นะครับหมดเวลาเวลาหมดนะครับโปรโมชั่นช่วงโปรนะสำหรับรอบนี้คุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะครับยังอยากจะได้กางเกงยีนนะครับจากทางนิยมยีน นำมาจัดรายการโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยวันนี้ซื้อ1ตัวคุณลูกค้าจ๋าฟรี1ตัวไม่ว่าส่วนของกางเกงยีนขาสั้นขายาวขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคุณลูกค้าจ๋ามีมากมายหลากหลายคอลเลคชันให้คุณลูกค้าเลย และมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับซื้อ1ตัวฟรี1ตัวนะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลยคุณลูกค้าจ๋าชนิดของแถมนะครับต้องเท่ากับราคาชิ้นสินค้าที่คุณลูกค้าซื้อหรือต่ำกว่านะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋า ท่านไหนนะครับมาตอนนี้นะครับยังสามารถเลือกช้อปปิ้งต่อได้ในราคาสุดพิเศษเลยที่เข้ามาใหม่ก็ยังสามารถเลือกช้อปปิ้งต่อได้ในราคาสุดพิเศษเช่นกันนะครับหรือคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังเลือกอยู่ในขณะนี้ยังไม่ต้องตกใจนะจ๊ะพี่จ๋าก็ยังสามารถเลือกช้อปปิ้งต่อได้ในราคาสุดพิเศษเช่นกันคุณลูกค้าจ๋ารอบนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับอยากสวยอยากหล่อเชิญที่บูธนิยมยีนนะครับอย่าคิดว่าเหมือนที่อื่นนะถ้าคุณยังไม่ได้ลองผู้นำแฟชั่นนะครับต้องนิยมยีนคุณลูกค้าจ๋าต่อไปจากนี้ไปนะครับให้เสียงเพลงนะดูแลคุณลูกค้าต่อเลย
พี่น้องศรีสะเกษเด้อ กะคนมันอยากมีแฟนโพส status ว่าโสดพร้อมจะดูแล หัวใจสี่ห้องยังว่างทั้งงามบาดใจและผู้สาวไทยบ้านก็เพ่ก็แล้วเอาไว้ทำไมเพราะนั้นสวยเกินต้านเกินเบอร์เกินขนาดเพราะใจมันเหงา ช่วงนี้ก็ท่า บ่เอาผู้เฒ่าถึงเป็นผู้สาวไทยบ้านมือมา จะไม่พูดหรือเปล่า จะไม่พูดหรือเปล่า ฉันจะโสดอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ละไม่ไผอย่างเนาะอย่างเนาะอย่างเนาะก็ตามว่ามันถูกใจ มันก็รีบผู้สาวที่บ้านโอ้จะเถื่อได้บ่ได้บ่ได้บ่เขาจะเถื่อได้บ่ได้บ่ได้ บ่ วาสนาผู้ใดหนอที่จะได้เจ้าเป็นแฟนขอเป็นอายจะได้บอกอยากจะได้ใจมักแหงนึกต้องเล่นกลจะให้เสกคาถาหรือว่าต้องลายเวทมนต์ถึงจะได้เจ้ามาปาติโทโอปาติทังโอกาละมา